โอเคครับทุกคน Nubia Music สอง คือ SmartPhone รุ่นล่าสุดที่เน้นเรื่องเสียงเพลง ในราคาที่จับต้องได้ เปิดตัวโดย แซด ที อี ครับ มันมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์และดีไซน์คล้ายรุ่นก่อนหน้าอย่าง Nubia Music แต่มีการปรับเปลี่ยนบางจุด ส่วนฟีเจอร์อื่นๆได้แก่ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้าง รองรับ VoLTE ขยาย RAM ได้สูงสุด แปด กิกะไบต์ Bluetooth ห้าจุดสอง WiFi และ NFC จากภายนอกดูเหมือนว่าดีไซน์ของ SmartPhone รุ่นนี้จะไม่ต่างจากรุ่นก่อนหน้ามากนัก แต่เมื่อสังเกตดีๆ จะพบว่ามีความแตกต่างที่น่าสนใจหลายจุด ข้อแตกต่างหนึ่งคือการลดช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร จาก สอง ช่องในรุ่นก่อนหน้า เหลือเพียง หนึ่ง ช่องใน Nubia Music สอง รุ่นใหม่ อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือ การเพิ่มแถบไฟ แอล อี ดี ที่จะกระพริบไปตามจังหวะเพลงที่เล่นอยู่ในตัวเครื่อง ซึ่งน่าช่วยสร้างอรรถรสในการฟังเพลงบน Nubia Music สอง ให้สนุกยิ่งขึ้น ภาพรวมแล้ว แซด ที อี ได้ทำการปรับปรุงดีไซน์อย่างพิถีพิถัน เพื่อตอบโจทย์การใช้งานด้านเพลงโดยเฉพาะ ในขณะที่ยังคงเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้เอาไว้เช่นเดิม เช่นเคยครับเพื่อนๆ ผมขอเวลา ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ แซด ที อี เป็นที่รู้จักกันจาก SmartPhone เกมมิ่งได้ขยับเข้าสู่ตลาด SmartPhone ฟังเพลงด้วยการเปิดตัว Nubia Music สอง ในราคาที่จับต้องได้ โดยเป็นรุ่นเริ่มต้นที่กำหนดเป้าหมายไปที่กลุ่มคนรักเสียงเพลง ที่ต้องการเครื่องเล่นเพลงโดยเฉพาะ โดยที่ไม่ต้องจ่ายแพง หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ Nubia Music สอง คือระบบเสียงแบบ สองจุดหนึ่ง Channel ที่มาพร้อมกับลำโพงเต็มย่านถึง สาม ตัว แซด ที อี อ้างว่า setup นี้จะให้ประสบการณ์เสียงที่ดื่มด่ำเต็มอิ่ม ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการฟังเพลงบน SmartPhone ด้วยการวางตำแหน่งของตัวเองในกลุ่ม SmartPhone ราคาประหยัด ดูเหมือนว่า แซด ที อี จะต้องการดึงดูดลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่ชื่นชอบการฟังเพลงแต่ไม่อยากจ่ายเงินในระดับพรีเมียมให้กับมือถือเรือธง น่าสนใจว่ากลยุทธ์นี้จะได้ผลแค่ไหน และ แซด ที อี จะสามารถสร้างที่ยืนของตัวเองในตลาดที่แข่งขันสูงนี้ได้หรือเปล่า มาดูที่สเปคกันบ้าง Nubia Music สอง ใช้ชิปเซ็ต Unisoc ที เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ชิปเซ็ตระดับ High-End แต่ก็น่าจะทำงานได้ราบรื่นในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะในการเล่นเกมและฟังเพลงแบบพื้นฐาน ในส่วนของกล้อง มีกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งถือว่าสูงมากในระดับ SmartPhone ราคาประหยัด น่าจะถ่ายภาพคุณภาพดีได้ในสภาวะที่มีแสงเพียงพอ นอกจากนี้ยังมีจอ แอล ซี ดี ที่มี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ช่วยให้การเลื่อนหน้าจอและการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ นุ่มนวลและราบรื่น ท้ายที่สุด Nubia Music สอง ยังใส่แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาให้ด้วย แบตขนาดใหญ่นี้น่าทำให้ใช้งานได้ยาวนานทั้งวันโดยไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดเร็วเกินไป โดยสรุปถือว่าสเปคของ Nubia Music สอง อยู่ในระดับเทียบเคียงกับ SmartPhone ฟังเพลงราคาประหยัดรุ่นอื่นๆในตลาด หนึ่งในจุดขายสำคัญของ Nubia Music สอง รุ่นใหม่ล่าสุด ก็คือขุมพลังเสียงในตัว โดยมันมาพร้อมกับระบบเสียง สองจุดหนึ่ง Channel ที่ให้ลำโพงเต็มถึง สาม ตัว น่าทึ่งมากนะครับในระดับ SmartPhone ราคานี้ เห็นได้ชัดว่า แซด ที อี ให้น้ำหนักกับการสร้างประสบการณ์เสียงชั้นเลิศกับ Nubia Music สอง มาก การใส่ลำโพงหลายตัว น่าช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนได้อยู่ในห้องฟังเพลง ด้วยเสียงเพลงที่กระหึ่มทั่วทุกมุมห้องอย่างน่าประทับใจ น่าจะเข้าใจผู้ที่ชื่นชอบการฟังเพลงเป็นชีวิตจิตใจอย่างแน่นอน สิ่งที่น่าจับตามองก็คือระบบเสียง สอง จุดหนึ่ง จะโชว์ศักยภาพได้ดีขนาดไหนในการใช้งานจริง หาก แซด ที อี ปรับจูนมาดีจริงๆมันอาจจะกลายเป็นตัวอย่างของมาตรฐานใหม่ในการฟังเพลงผ่าน SmartPhone ราคาประหยัดก็เป็นได้ และทำให้ Nubia Music สอง แตกต่างจากคู่แข่งในพิกัดเดียวกันอย่างสิ้นเชิง
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
นอกเหนือจากลำโพง สาม ตัว กับการจัดวางแบบ สองจุดหนึ่ง แล้ว Nubia Music สอง ยังมาพร้อมกับการรองรับเทคโนโลยี ดี ที เอส X Ultra ซึ่งตามคำกล่าวอ้างของ แซด ที อี มีความสามารถในการสร้างเสียงที่ดังกระหึ่มถึง เก้าสิบห้า เดซิเบล ซึ่งเรียกได้ว่าดังมากทีเดียวกับอุปกรณ์ SmartPhone แต่ความดังเพียงเดียวไม่ได้การันตีคุณภาพเสียงเสมอไป และนี่คือที่มาของการรองรับเสียงรอบทิศทาง Spatial Audio ด้วยเทคนิคนี้ Nubia Music สอง จะสามารถมอบประสบการณ์เสียง สาม มิติที่ดื่มด่ำมากขึ้น ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเสียงดังก้องมาจากรอบๆตัวเราอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ เมื่อนำเอาทั้งเทคโนโลยี ดี ที เอส X Ultra และระบบเสียงรอบทิศทางมารวมกัน คาดว่า แซด ที อี คงจะพยายามยกระดับมาตรฐานเสียงบน SmartPhone ให้สูงขึ้นไปอีกขั้น ผ่านทาง Nubia Music สอง น่าลุ้นว่าคุณสมบัติเหล่านี้จะถ่ายทอดออกมาได้ดีเพียงใด และจะสามารถเปลี่ยนประสบการณ์ฟังเพลงบนมือถือให้น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมได้ไหม มาดูเรื่องดีไซน์กันบ้าง ถึงแม้ว่า Nubia Music สอง จะดูคล้ายกับ Nubia Music รุ่นแรกอย่างมาก แต่เมื่อสังเกตดีๆ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงหลายจุด ชี้ให้เห็นว่า แซด ที อี ยังคงสานต่อเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้ต่อไป อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาในรายละเอียดจะพบว่ามีจุดที่แตกต่างกันหลายประการ การปรับเปลี่ยนเหล่านี้ถึงแม้จะไม่ได้เปลี่ยนโฉมใหญ่ แต่ช่วยขัดเกลาและปรับปรุงบางส่วนของอุปกรณ์ให้ดีขึ้น จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่า แซด ที อี ทุ่มเทในการปรับปรุงดีไซน์ของ Nubia Music สอง ให้ดีกว่ารุ่นแรกอย่างแน่นอน โดยคงเอกลักษณ์ที่เป็นจุดเด่นของซีรีส์นี้ไว้ และเสริมจุดที่จำเป็นต้องปรับปรุง ซึ่งดูเหมือนว่าทาง แซด ที อี พยายามสร้างความสมดุลระหว่างความคุ้นเคยของผู้ใช้ กับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในรุ่นใหม่นี้ หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดที่สุดใน Nubia Music สอง เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าคือแจ็คหูฟังครับ ซึ่งถูกลดจำนวนลงเหลือเพียงช่องเดียว จากเดิมที่ Nubia Music รุ่นแรกมีแจ็คหูฟังถึง สอง ช่อง การตัดสินใจลดจำนวนแจ็คหูฟังนี้ ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ และยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนว่าทำไม แซด ที อี ถึงเลือกทำแบบนี้ อาจเป็นไปได้ว่าต้องการลดต้นทุน หรือบริษัทอาจจะมองว่ามี สอง แจ็คนั้นเกินความจำเป็นสำหรับผู้ใช้ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานพร้อมกันสักเท่าไหร่ ในทางกลับกัน แซด ที อี ก็ได้เพิ่มไฟ แอล อี ดี เข้ามาใน Nubia Music สอง ด้วย โดยไฟ แอล อี ดี เส้นนี้จะกระพริบตามจังหวะเพลงที่กำลังเล่นอยู่ นับเป็นฟีเจอร์ที่ดูสนุกและดึงดูดสายตา อาจช่วยให้ Nubia Music สอง แตกต่างจาก SmartPhone อื่นๆในเรทราคาเดียวกันได้ดี มาขยายความเรื่องสเปคภายในตัวเครื่อง Nubia Music สอง ที่ใช้ชิปเซ็ต Unisoc เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ กัน ซึ่งถือว่าเป็นชิประดับล่าง ไม่ค่อยแรงมากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับ SmartPhone ราคาประหยัด เพราะจริงๆแล้วเจ้า Unisoc ที เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ก็คือชิป Unisoc ที หกศูนย์หก รุ่นเก่านั่นเอง แค่เปลี่ยนชื่อใหม่ ในแง่ของ RAM และพื้นที่เก็บข้อมูล Nubia Music สอง มาพร้อมกับ RAM สี่ กิก และความจุภายใน หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิก ซึ่งปริมาณ RAM นั้นค่อนข้างมาตรฐานในพิกัดราคานี้ แต่พื้นที่เก็บข้อมูล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นับว่าใจป้ำมากๆ น่าจะเพียงพอต่อผู้ใช้ที่เก็บเพลงและไฟล์อื่นได้อย่างสบายหายห่วง อย่างไรก็ตาม อาจมีข้อด้อยอยู่บ้าง ตรงที่ Nubia Music สอง ดูเหมือนจะไม่รองรับการเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลบนการ์ด microSD นั่นหมายความว่าผู้ใช้จะต้องอยู่กับพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไปตลอด ไม่สามารถเพิ่มเติมได้ในภายหลัง สำหรับคนส่วนใหญ่นี้นี่คงไม่ใช่ปัญหา แต่สำหรับสายเก็บเพลงตัวยงที่มีคอลเลกชันเพลงมหาศาล อาจต้องคิดหนักหน่อยนะครับก่อนจะเลือกซื้อ พูดถึงด้านซอฟต์แวร์ Nubia Music สอง จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน U ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างเบา และทำงานได้ลื่นไหล เหมาะกับ SmartPhone ระดับเริ่มต้นเช่นนี้ แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนเกี่ยวกับการสนับสนุนการอัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตสำหรับเจ้า Nubia Music สอง ทาง แซด ที อี ไม่ได้ให้คำมั่นว่ารุ่นนี้จะได้อัปเกรดเป็น Android เวอร์ชันใหม่ หรือได้รับ patch ความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า ความไม่แน่นอนเรื่องการสนับสนุนอัปเดตซอฟต์แวร์ถือเป็นสิ่งที่น่าคิดสำหรับผู้ที่สนใจจะซื้อ Nubia Music สอง ไปใช้ เพราะในกรณีที่แย่ที่สุด มันอาจไม่ได้รับการอัปเดตใดๆเลยตลอดอายุการใช้งาน นั่นหมายถึงช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่ไม่ได้รับการแก้ไข และฟีเจอร์ใหม่ๆที่ไม่มีวันได้ใช้ ใครที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการอัปเดต อาจต้องมองหาตัวเลือกอื่นในราคาใกล้เคียงกันไปแทนครับ Nubia Music สอง มาพร้อมกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องหน้าสำหรับเซลฟี่ ห้า ล้านพิกเซล ซึ่งถือเป็นความละเอียดที่สูงมากสำหรับ SmartPhone ราคาประหยัด และน่าจะถ่ายภาพออกมาได้คุณภาพดีทีเดียว ภายใต้สภาพแสงที่เหมาะสม ในส่วนของหน้าจอ Music สอง มีจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus ถึงแม้จะไม่ใช่ความละเอียดสูงที่สุดด้วยมาตรฐานปัจจุบัน แต่ก็น่าจะเพียงพอสำหรับผู้ใช้ส่วนใหญ่ที่ดูคอนเทนต์ทั่วไป โดยเฉพาะเมื่อคิดถึงราคาขายในระดับนี้ แถมยังรองรับ Refresh Rate หน้าจอสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ช่วยให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมลื่นเนียนไม่สะดุดตาด้วย และสิ่งที่หลายคนมองข้ามครับ คือเรื่องแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์บนเครื่องราคาประหยัดนี้ น่าจะอึดและใช้งานได้ทั้งวันสบายๆ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะหมดเร็วเกินไป ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของแต่ละคนครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Nubia Music สอง รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสายเพียง สิบ วัตต์เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าการชาร์จแบตเตอรี่ความจุมหึมานี้ให้เต็ม อาจต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยทีเดียว นอกเหนือจากสเปคหลักๆแล้ว Nubia Music สอง ยังมาพร้อมฟีเจอร์เสริมที่น่าสนใจอีกมากมาย หนึ่งในนั้นคือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้าง ที่จะช่วยให้ปลดล็อกเครื่องและยืนยันตัวตนได้อย่างรวดเร็ว และปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกอย่างที่น่าสนใจคือ Nubia Music สอง รองรับการขยาย RAM ได้สูงสุดถึง แปด กิกะไบต์ ถึงแม้จะยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนครับ ว่ามันจะทำงานยังไง แต่ก็บ่งชี้ว่าผู้ใช้อาจจะสามารถจัดสรรพื้นที่เก็บข้อมูลส่วนหนึ่งให้ทำหน้าที่เป็น RAM เพิ่มเติม เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการจัดการงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ Nubia Music สอง ยังมาพร้อมทางเลือกการเชื่อมต่อที่หลากหลาย ทั้ง VoLTE สำหรับการโทรคุณภาพสูงผ่านเครือข่าย สี่จี Bluetooth ห้าจุดสอง สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมแบบไร้สาย WiFi แบบ Dual Band และแม้กระทั่ง NFC สำหรับการจ่ายเงินแบบไร้สัมผัส เรียกได้ว่าจัดเต็มมาให้หมดนะครับ Nubia Music สอง วางจำหน่ายแล้วในมาเลเซีย ผ่านทางร้านค้าออนไลน์อย่าง Shopee และ Lazada โดยตั้งราคาไว้ที่ราวๆ แปดสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองพันเก้าร้อย บาท ด้วยราคานี้ Nubia Music สอง จึงถูกวางตำแหน่งให้เป็น SmartPhone สำหรับคอเพลงที่ต้องการฟีเจอร์เสียงระดับสูงโดยเฉพาะในราคาที่จับต้องได้ ต้องมาติดตามกันต่อครับว่ามันจะได้รับการตอบรับ และทำยอดขายได้ดีมากแค่ไหน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม SmartPhone ราคาประหยัดด้วยกันเอง ในแง่ของสีที่วางจำหน่าย แซด ที อี นำเสนอ Nubia Music สอง มาใน สอง สีหลักๆ คือ Pop Art และ Melody Wave ซึ่งชื่อของสีก็บ่งบอกถึงจุดเด่นของตัวเครื่องในแง่ของความสดใสและมีชีวิตชีวาที่เข้ากันได้ดีกับดีไซน์ที่เน้นด้านดนตรี ซึ่งการเลือกใช้สีสันที่โดดเด่นแบบนี้ อาจจะช่วยให้ Nubia Music สอง แตกต่างจากคู่แข่งรายอื่นๆบนชั้นวางในร้านค้า และดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นที่ชื่นชอบแฟชั่นได้ไม่ยาก โดยสรุป Nubia Music สอง คือ SmartPhone ราคาประหยัดรุ่นใหม่จาก แซด ที อี ที่เน้นเจาะกลุ่มคอเพลงโดยเฉพาะ ด้วยราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย ฟีเจอร์ที่น่าสนใจเฉพาะทางอย่างระบบเสียง สองจุดหนึ่ง Channel พร้อม support DTS:X Ultra และไฟ แอล อี ดี ประกอบจังหวะเสียงเพลง รุ่นนี้ดูมีแววว่าจะสร้างที่ยืนให้ตัวเองได้ในตลาด SmartPhone ที่แข่งขันดุเดือดในตอนนี้ แน่นอนว่า Nubia Music สอง ก็มีข้อด้อยอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชิประดับล่าง Unisoc ที่อาจไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ การไม่รองรับการเพิ่มความจุ และความไม่ชัดเจนในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคต ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ผู้สนใจซื้อต้องควรคำนึงถึงก่อนตัดสินใจ อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่ให้ความสำคัญเรื่องประสบการณ์ฟังเพลง และดีไซน์ที่โดดเด่นเป็นอันดับแรก Nubia Music สอง ก็ยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว สุดท้ายแล้วความสำเร็จของ Nubia Music สอง ก็คงขึ้นอยู่กับว่ามันถูกใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมายมากน้อยแค่ไหน หาก แซด ที อี สามารถสื่อสารจุดเด่นของมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างประสบการณ์ฟังเพลงได้อย่างที่คำโฆษณาไว้ ก็เป็นไปได้ว่ารุ่นนี้อาจจะสามารถครองใจสาวกคอเพลงที่มีงบประมาณไม่มากได้จำนวนไม่น้อย เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่า Nubia Music สอง จะสร้างผลกระทบและความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนให้เกิดขึ้นในโลกของ SmartPhone ได้หรือเปล่า เพื่อนๆรอดูนะครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ